แม่น้ำไนล์เป็นแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก 6,650 กิโลเมตร ตั้งอยู่ในภูมิภาคแอฟริกาเหนือ โดยไหลผ่านครอบคลุมประเทศทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกามากถึง 10 ประเทศได้แก่ ประเทศยูกันดา ประเทศเอธิโอเปีย ประเทศซูดาน ประเทศซูดานใต้ ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก ประเทศเคนยา ประเทศแทนซาเนีย ประเทศรวันดา ประเทศบุรุนดี และสิ้นสุดในประเทศอียิปต์ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในที่สุด ภาพถ่ายจากสถานีอวกาศนานาชาติ แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของแม่น้ำไนล์ที่ไหลคดเคี้ยวผ่านพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เป็นทะเลทราย ทำให้บริเวณสองฝั่งแม่น้ำกลายเป็นโอเอซิสที่อุดมสมบูรณ์ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง แม่น้ำไนล์มีต้นกำเนิดจากสองสายหลักคือ แม่น้ำไวท์ไนล์และแม่น้ำบลูไนล์ที่ไหลมาบรรจบกันที่เมืองคาร์ทูม เมืองหลวงของประเทศซูดาน ก่อนที่จะไหลไปทางเหนือเข้าสู่ประเทศอียิปต์และลงสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในที่สุด ความสำคัญของแม่น้ำไนล์นั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่ออารยธรรมอียิปต์โบราณ ซึ่งถูกขนานนามว่าของขวัญจากแม่น้ำไนล์หรือ Egypt is the gift of the Nile เนื่องจากเป็นแหล่งน้ำหลักสำหรับการเกษตรกรรม การคมนาคม และเป็นเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนในอียิปต์มานับพันปี การท่วมของแม่น้ำทุกปีในช่วงฤดูน้ำหลาก จะนำพาเอาโคลนตมที่อุดมสมบูรณ์มาทับถมบริเวณสองฝั่งแม่น้ำทำให้ดินมีความพร้อมต่อการเพาะปลูกอย่างดีเยี่ยม ส่งผลให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเศรษฐกิจและสังคมอย่างไม่เคยมีมาก่อน ช่อง 5179 อย่าลืมกดติดตามนะ แม่